วันนี้มาพบก,กับรายการอาหารวัฒนนะสาสไตล์นี้ข้าพเจ้าคือแท้คือบัวทองไพห,หาชนะวันนี้จะเป็นเมนูตำมะคุงสูตรหลวงพะบางตำหลวงพบางแล้วก็จืดไข่ใส่หอมบัวเนาะวันนี้เรามาบึงเซตละขั้นตอนในการเฮ็ดเนาะวันนี้เขามาต้นมงสปอร,ร์ใช่ไหมเนาะแล้วจะมีมะ,นะนนะเขเือเลนแล้วก็เทสให้อันนี้อาจารย์เที่เกเ,เอาหมีเราประหยัดงบประามาณไปดิสแหนะแล้วกั ก็เกือเสือเสืจระก้อก็จะสุดรักเอเลยเพราะว่าอันรมันเขาคือเอกของเาก็คือจระก้อนหรือว่ามงรอว่าะวมก็จะมีขาวมันแ้ับมนเนาะขาวมน้กัมนจะมีั้้านล้วราส้ยขาวประกาศแก้วเกือกทาี่เอามาไว้สุดๆเตบอกใส่ดอกประกาน้ำปูกระปีประกาศกระเด็ดแท้เนาะกระเดแท้

สุณจะแซตกตำแหน่งชุมว่าตำแหน่งการสร้างเร็วๆแล้ว,ลวน้อสู้กับโรงพยาบาลเซ็นข,ของมัน,นแต่ว่าอย่าปว่อยตัวคนทงก็ต่อใช้ข้อสอบทุบาลนทำเด้ออันนี้แมนพี่จริงเ้าต้องเอาไปแซ่หนำแข็งไว้ก่อนเนาะเพื่อให้เซ็นมันกอแต่ว่าห้องมินหนำแข็งเขาเอาตามที่แบบึ้นบ้านเ้างนี้เนาะแต่แบบบ้านๆเนาะเ่ต้องสนใจนะคันนี้เ <นะ S 1> ้าก็มักหลายใส่หลายมักเป็นหลายมักบุเกใส่ตาไหนกระบอกเนาะนีึกร<น>ะป๋องกัน้ซับี้ตัวเนาะ อันนี้นเราจะเอาใส่ไปแล้ว่ะเราจะใส่ต่างๆใส่หลายอย่อน,นะนอเออใส่หลายแบบหลายอันนี้เราจะใส่ผงูมัวที่มันแซ่บใส่หลายแซ่บหลายแซ่บหน่อย ใส่ใัวองใส่นสนามใ่รูดใส่ใบเเลใส่านนั่งยไม้กน่าาเอาเือเนลงไปบอเจียมบอสรบอกาหนอวยุดมีกระมากรอมาบอสใส่มเียเตี้าะนะแกรเนาะกเนล้ใส่อานาดูไปาดไปเนโทเสองาอนนัมันแลก็อามสใหม่า้ก่ะเอาเเือกรนเพ็นกดิวเปลาไป

ใส่ลงไปแบบสวยงามสตรีของามสไปใส่่ไไปใส่ใส่ไปใส่ไปปใส่ไปใส่ไนใส่ไปใส่ไปออกปใส่ไปใน่ี่ไเ้่ไปใส่ไปใ่ไปใ่ไีใส่ไปใเใส่ไ wow Yeah. สูตรเด็ดของเราก็มีข้าวปุ้นเอาไปกอดใส่จานแส,สีเหิ้วเด็ดสีมันน่าอร่อยมากว้าว กงามเด็ว่ะเซอร์เเ่บ้านนี้มาถึงขั้นตอนต่อไปขั้นต่อต่อไปนะจ๊ะ้าตําหุงแร้วแล้วเนาะเอากะตาจืดไข่กับตํหุงจืดไข่นี่ยแบบเดไปเออันนี้สูตของครเองเป็นดีวสูรของใครเองจืไข่สูตรของเเองแบานนะิละไปกจืดไข่้วจไนืดไข่ Yeah, All right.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  Oh, I